สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีหนึ่งวันนะครับ เพราะว่าราคายางพาราปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นทุกชนิดอย่างนั่นเองครับสำหรับราคาตรงนี้ก็มาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่ามันเป็นราคาของตลาดกลางนะครับ ราคาของท้องถิ่นนั้นแต่ละพื้นที่ก็จะซื้อแตกต่างกันไปนะครับ บวกหรือลบก็ขึ้นลงสามบาทนั่นเองครับ อันดับแรกวันนี้ก็จะมารายงานเกี่ยวกับยางพาราประจำวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ เจ็ดสิบเอ็ดบาทแปดสิบ สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สามสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบแปดบาทแปดสิบ สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ แปดสิบสองบาทห้า สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สามสิบหก สตางค์ ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบเก้าบาทห้า สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม แปดสิบห้าบาทสี่สิบเจ็ด สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมากหน่อย หนึ่งบาทสิบแปด สตางค์ ราคาท้องถิ่น แปดสิบสองบาทสี่สิบเจ็ด สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบแปดบาทแปดสิบห้า สตางค์ ปรับบวกเพิ่มมา สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบห้าบาทแปดสิบห้า สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สด ยี่สิบเก้าบาทสี่สิบสอง สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา ห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบหกบาทสี่สิบสอง สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง สามสิบสองบาทสามสิบหก สตางค์ ปรับบวกมา หก สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเก้าบาทสามสิบหก สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน สามสิบแปดบาทยี่สิบแปด สตางค์ ปรับบวกเพิ่มมา หก สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบห้าบาทยี่สิบแปด สตางค์ ยางก้อนถ้วยยางเครปวันนี้ สี่สิบเอ็ดบาทสิบแปด สตางค์ ปรับบวกเพิ่มมา หก สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบแปดบาทสิบแปด สตางค์ นั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ผมก็เช่นเคยจะพาไปดูราคาซื้อขายของตลาดยางพาราโลกว่าในแต่ละตลาดนั้นซื้อขายกันอย่างไรนั่นเองครับ ก็รับชมตามนี้เลยนะครับ